สวัสดีครับช่างบอสลำลูกกาครับ วันนี้พามาชมรีวิวครับ งานล้างแอร์แคเรียครับ ทุกท่านเห็นตรงนี้คือเชื้อรานะครับ สีขาวๆสีขาวคือเชื้อราครับ เกิดจากการสะสมหมักหมม แล้วก็หมกเม็ดมานาน เห็นไหมครับว่าข้างในเนี่ยจะเป็นเม็ดฝุ่นเต็มเลยนะครับ ข้างในเห็นไหมเกิดจากการที่ล้างแอร์ไม่ถูกวิธีมาตลอดของอายุแอร์นะครับทำให้ด้านหน้าดูเหมือนสะอาดเห็นปะด้านหน้าไม่มีอะไรเลยนะครับ มีแต่ฝุ่นนิดหน่อย แต่ด้านในครับ ก้อนเชื้อราตรงนี้นะครับ เม็ดฝุ่นตรงนู้นนะครับ เม็ดฝุ่นเยอะมากเลยนะ ที่สำคัญครับแผงเชื้อราเห็นไหมเนี่ยขาวๆทั้งนั้นเลย เยอะมากๆนะครับ เกิดจากการล้างแอร์ไม่ถูกวิธีนะครับ แล้วก็ไม่ได้ล้างแอร์บ่อยของลูกค้าด้วยนะ เป็นเป็นสองส่วนนะครับ เห็นไหมครับ เชื้อราขึ้นทั้งนั้นเลยนะครับ ทั้งฝุ่นทั้งเชื้อรา ลูกค้าก็ใช้ไปนอนดมฝุ่นไปโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ เรามาดูกันนะว่าหลังล้างมันจะเป็นยังไง มาดูสภาพหลังล้างครับ หลังล้างก็ปกติครับ เชื้อราที่เคยมีก็หายนะครับ แล้วก็เม็ดฝุ่นเม็ดเชื้อราที่เคยฝังข้างในก็ล้างออกเรียบร้อยครับ เราถอดแบบนี้เราล้างได้อยู่แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเห็นไหมว่ากล้องเนี่ยส่องทะลุด้านหลังเลยนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกัน ตรงนี้ด้านหน้าครับ ใครล้างก็สะอาดนะเป็นเรื่องปกติ อ่ะมาด้านในนะครับ ดูอีกทีนะ เม็ดฝุ่นเม็ดเชื้อรานะครับ ที่เคยฝังอยู่นะ ก็ล้างสะอาดเรียบร้อยครับ ต้องล้างต้องถอดแบบนี้นะครับน้ำก็ดำปกติ จะส่วนอะไหล่นะครับ เราถอดออกมาเราล้างได้อยู่แล้วนะครับแคเรียนะครับแคเรียต้องถอดล้างแบบนี้นะ ถึงจะสะอาด